สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องอีสานกินโป้มมื้อนี้พาพี่น้องมากินป่นปลาพี่น้องป่นปลาดุกป่นปลาย่าง แล้วก็มีส้มผัก อันนี้ส้มผักกะหล่ำแล้วก็ ลวก ผักปังพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง เมนูแซ่บๆมื้อนี้ เมนูข้าวหมดกล่อง เมนู บ่ได้กินโดนแล้วป่นปลาลวกผักนี่พี่น้องเอ้ย มา พี่น้องแซ่บๆนำกันยาวคือเก่า มีส้มผักพร้อม ส้มผักกะหล่ำ อืม ป่น ผักปังยอดงามงาม อืม อืม สุดๆมา แซ่บ แมงวัน อืม กุยเอาพี่น้อง อือ กินโป้มสมเจือ อืม แซ่บแซ่บยอดผักปังมา ตุยเอาพี่น้อง ที่มาของคำว่ากินโป่ม ผู้เฒ่าสมัยตะกี้เนาะพี่น้อง ป่นนี่แหละ ข่อยก็มักกุยเนาะ มันก็สิว่า จำเอาแน่ ให้กุยมันสิหมด ให้กินโป้มหลายประมาณนี้พี่น้อง หมู่สิบ่ได้จ้ำน้ำ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง กุ้ยเอาเนาะ อืม ส้มกะหล่ำกับหอม มันก็สุดเท่านั้นแล้ว โอ้ย แข้งแห้งค่ะ เห็นอยู่ดอก อืม มันจะอวบโอ้ยเนาะ เมื่อก็ อยู่หม้องเก่าบ่ บ่ อืม แซ่บแซ่บส้มผักมา อืม ส้มผักป่นปลา มันก็คักเถอะแล้ว อืม จำเอาแน่อย่ากุยหลาย อืม คนกินโปมนะพี่น้อง แซ่บโพดโพ อืม เมนูนี้ ข้าวหมดกล่องพี่น้องเอ้ย อืม อิ่มหัวเศร้า ตัว กินพออิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อืม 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 เอา แซ่บโพดโพ บักม่วงบักพร้าว กินป่นสะใจอีหลี บ่ได้เอาช้อนมาซดพี่น้อง อืม ยอด ส้มผักก็แซ่บค่ะ อืม สุดท้ายพี่น้องเลย สุดท้าย อืมอืม ไม่ใช่หรอผักปัง อืม อืม เช้า แซ่บมาก <coughs> สำหรับมื้อนี้ก็อิ่มอีกแล้วจ้าขอบคุณเด้อพี่น้องทุกการติดตามทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์คือเก่าจ้าพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานกินโปมช่องน้อยๆนี่นำเด้อไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าคลิปนี้ไปแล้ว